พระบิดาเจ้าข้าลูกโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ที่เป็นของใหม่เสมอในยามเช้า ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราได้ตื่นขึ้นมา สามัคคีธรรมร่วมกัน ที่เราได้ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะอ่านและฟังพระวจนะคำของพระองค์ร่วมกัน เราเชื่อว่าพระวจนะทุกตอนนั้นได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอนในการตักเตือนปรับปรุงอบรมเราทั้งหลายให้พรักพร้อมสำหรับการกระทำการดีทุกอย่าง ลูกขอบพระคุณพระองค์เพราะลูกเชื่อว่าในพระวจนะคำนั้นเป็นความจริงและเป็นฤทธิเดชที่สามารถเปลี่ยนแปลงและเสริมสร้างชีวิตของเราได้ เสริมสร้างความเชื่อของเราพระองค์เจ้าข้า เสริมสร้างลักษณะชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าให้เราเป็นคนที่พรักพร้อมเพื่อที่เราจะได้กระทำการดีของพระองค์เพื่อที่เราจะได้กระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอถ้อยคำของพระองค์ที่จะฝังแน่นอยู่ในใจอยู่ในชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าให้พระคำของพระองค์นั้นติดสนิทและให้เราสามารถจดจำพระวจนะคำจดจำหลักการนะที่เราได้เรียนรู้จากพระองค์และมีสติปัญญาในการนำมาประพฤตินำมาปฏิบัติด้วยพระองค์เจ้าข้าลูกอธิษฐานขอมอบเวลาในเช้าวันนี้ไว้กับพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
พระธรรมอพยพบทที่ยี่สิบสองข้อหนึ่งถึงสิบห้า ถ้าผู้ใดลักวัวหรือแกะไปฆ่าหรือขาย ให้ผู้นั้นใช้วัวห้าตัว แทนวัวหนึ่งตัว ด้วยอ่าและแกะสี่ตัวแทนแกะตัวหนึ่ง ถ้าผู้ใดเห็นขโมยกำลังขุดช่องเข้าไปแล้วตีขโมยนั้นตาย ไม่ต้องทำให้โลหิตตกเพราะการตีของตนนั้น ถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วต้องทำให้โลหิตตกเพราะการตีคนนั้น แต่ผู้ร้ายนั้นต้องชดใช้ ค่า ถ้าเขาไม่มีอะไรจะใช้ให้ต้องขายตัวเขาเป็นค่าของที่ลักไปนั้น ถ้าจับของที่ลักไปนั้นได้อยู่ในมือของเขา จะเป็นวัวก็ดีหรือลาก็ดีหรือแกะก็ดีซึ่งยังเป็นอยู่ขโมยนั้นต้องชดใช้ต้องให้ค่าชดใช้เป็นสองเท่า ถ้าผู้ใดปล่อยให้สัตว์กินของในนาหรือในสวนองุ่นเสียไป หรือปล่อยสัตว์ของตนแล้วมันไปกินในนาของผู้อื่น เขาต้องให้ค่าชดใช้โดยให้ของที่ดีที่สุดในนาของตน และของที่ดีที่สุดในสวนองุ่นของตนเป็นค่าเสียหาย ถ้าจุดไฟที่กองหนามและไฟลามไปติดกองข้าวหรือติดต้นข้าวซึ่งไม่ได้เกี่ยวหรือติดทุ่งนาให้ไหม้เสีย ผู้ที่จุดไฟนั้นต้องชดใช้ค่าเสียหายเต็มจำนวน ถ้าผู้ใดฝากเงินหรือสิ่งของไว้กับเพื่อนบ้าน แล้วของนั้นถูกขโมยลักไปจากเรือนผู้นั้น ถ้าจับขโมยได้ขโมยต้องใช้แทนเป็นสองเท่า ถ้าจับขโมยไม่ได้ จงนำเจ้าของเรือนมาถึงพวกผู้พิพากษา เพื่อจะดูว่ามือของตนเองได้ลักสิ่งของของเพื่อนบ้านนั้นหรือไม่ ในคดีฟ้องร้องทุกอย่าง จะเป็นเรื่องวัว ลา แกะ หรือเสื้อผ้า หรือเรื่องสิ่งของใดๆที่หายไป ถ้ามีคนมาอ้างว่า สิ่งนี้สิ่งนั้นเป็นของตน จงนำคดีความ จงนำคดีของคู่ความนั้นไปถึงพวกผู้พิพากษา พวกผู้พิพากษานั้นจะตัดสินว่าผู้ใดผิด ผู้นั้นจะต้องใช้ค่าชดใช้เป็นสองเท่า ถ้าผู้ใดฝากลาหรือวัวหรือแกะหรือสัตว์ใดๆไว้กับเพื่อนบ้าน และสัตว์นั้นเกิดตายลงหรือเป็นอันตราย หรือมีผู้ไล่ต้อนไปจากบ้านนั้นโดยไม่มีใครเห็น ผู้ต้องให้ผู้รับฝากนั้นปฏิญาณตัวต่อเพื่อนบ้าน ต่อพระพักตร์พระเยโฮวาห์เพื่อดูว่ามือของเขาลักของของเพื่อนบ้านนั้นจริงหรือไม่ แล้วเจ้าของนั้นจะต้องยินยอม ผู้รับฝากนั้นไม่ต้องให้ค่าชดใช้ แต่ถ้าสัตว์นั้นถูกลักไปขณะเมื่อผู้รับฝากอยู่ด้วย ผู้รับฝากต้องชดใช้ ต้องให้ค่าชดใช้แก่เจ้าของ ถ้ามีสัตว์ร้ายมากัดฉีก สัตว์นั้นตาย จงเอาซากมาให้ตรวจดูเป็นหลักฐาน และผู้รับฝากไม่ต้องให้ค่าชดใช้แทนสัตว์ถูกกัดฉีกนั้น ถ้าผู้ใดยืมสิ่งใดๆไปจากเพื่อนบ้านแล้วเกิดเป็นอันตราย หรือตายระหว่างที่เจ้าของไม่อยู่ ผู้ยืมต้องให้ค่าชดใช้เต็มตามจำนวนเป็นแน่ แต่ถ้าเจ้าของอยู่ด้วย ผู้ยืมไม่ต้องให้ค่าชดใช้ ถ้าเป็นของเช่าให้คิดแต่ค่าเช่าเท่านั้น เอเมน อ่ะ พี่น้องครับ เรามาแบ่งปันกันหน่อยครับ ว่าได้อะไรมั่งครับ โอเคนะครับ ก็ที่พวกเราแบ่งปันกันมาก็ ก็ ก็ดีนะครับ แล้วก็มันก็ตรงตามข้อพระคัมภีร์นะฮะ ก็แต่ว่ามาดูนิดนึงก็คือเหมือนที่เวเนก้าบอกนะครับว่า เอ๊ะ เราเห็นว่าถ้าเกิดขโมยไปแล้วเนี่ย จับได้แล้วจะต้องชดใช้สองเท่านะ อ่า เพราะว่าทำให้คนที่คิดที่จะขโมยเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องมีความตระหนัก มีความยำเกรงนะ ไม่ใช่ว่าขโมย ถ้าขโมยแล้วจับได้ก็แค่คืนของเขาไปแล้วเราก็ไม่มีโทษนะครับ ซึ่ง ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ไม่เป็นความยุติธรรมที่แท้จริง แล้วมันก็กลายเป็นเหตุให้คนนั้นอาจจะอยากจะขโมยได้ง่ายๆในเมื่อไม่มีโทษ ซึ่ง ซึ่งความไม่ยุติธรรมแบบนั้นเนี่ย ถามว่าเราเห็นไหม เราเห็นนะ ในสังคมทุกวันนี้ ถ้าเราดูข่าวบางทีเราเห็นเป็นผู้มีอำนาจ เราเห็นนักการเมืองเนี่ย แล้วพอ พอมีข่าวว่ามีการทำผิด มีการคดโกงอะไรนะ ต่อมาก็มี มีข่าวว่า อ๋อ อันนั้นคืนไปแล้ว อันนั้น เงินตัวนั้นคืนไปแล้วไอ้ไอ้ทรัพย์ตัวนั้นที่ดินตรงนั้นคืนไปแล้วเพราะฉะนั้นไม่ เราเราก็เลยไม่มีไม่มีโทษไม่มีความผิดนะซึ่งเราฟังเราก็รู้ว่ามันแปลกประหลาดมันคือความบิดเบี้ยวของของการของการคดโกงแบบที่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 ไม่ต้องมีโทษนะฮะซึ่งถ้าเราตามกฎ เนี่ยแม้แต่พระคัมภีร์ขโมยของเนี่ยยังคืนต่อให้คืนคืนแล้วก็ต้องมีโทษอยู่ดีเพราะว่าเนี่ยจับจับวัวได้จับไอ้จับขโมยได้ของยังอยู่ในมือเขาทรัพย์ทรัพย์ก็คืนให้กับเจ้าของอ่ะนะแต่ว่าแต่ว่าเขาก็ต้องชดใช้เป็นสองเท่านะนั่นคือหลักการของพระเจ้านะแต่ว่าแล้วเราจะเห็นว่าเอ๊ะ พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ละเอียดรอบคอบจริงๆนะถ้าจับ แล้ววัวหรือว่าลาหรือสิ่งเหล่านั้นเนี่ยคือยังมีชีวิตอยู่ขโมยชดใช้เป็นสองเท่าแต่ถ้าหากว่าสัตว์ตัวนั้นเนี่ยถูกขายไปแล้วหรือถูกฆ่าไปแล้ว เขาต้องชดใช้เป็นสี่เท่าหรือห้าเท่าเอ๊ะทำไมล่ะนะเป็นเพราะว่านกก็คิดว่าคือเวลาเราเลี้ยงสัตว์เวลาเรามีของของของเราที่เป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะจะเป็นวัวจะเป็นลาจะเป็นแพะเป็นแกะเนี่ยคือคนเลี้ยงเขาก็มีความผูกพันกับสัตว์ของเขากับ สัตว์ที่เขาเลี้ยงมานะเพราะฉะนั้นพอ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 มันถูกขายไปแล้วพอมันถูกฆ่าไปแล้วตรงนั้นเนี่ยพระเจ้าเองก็ ก็จึงให้ว่าขโมยก็ต้องชดใช้มากกว่ามากกว่าเดิมนะมากกว่าแค่สองเท่านะนกนกคิดว่าตรงนี้นี่คือความละเอียดนี่คือความความพิเศษของพระเจ้าเราจริงๆเอ๊ะแล้วทำไมทำไมวัวต้องใช้ห้าตัวทำไมแกะใช้แค่สี่ตัวนะอันนี้นกเข้าใจไปอย่างนี้นะว่าเหมือนกับว่าคือ วัวเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ที่ใช้งานได้นะวัวมันเป็นสัตว์ที่เขาเอออาจจะใช้ ทำเป็นสัตว์ใช้งานได้แกะมันไม่ได้เป็นสัตว์ใช้งานหรือวัวตัวเมียอย่างน้อยมันก็ยังรีดนมได้เพราะฉะนั้นในช่วงที่ช่วงที่ ช่วงที่สัตว์ถูกขโมยไปเนี่ยช่วงที่ยังจับขโมยไม่ได้เนี่ยมันมันก็มีความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับเจ้าของสัตว์ตรงนั้นนั่นนั่นและนั่นคือความละเอียดของพระเจ้าที่พระองค์ก็จึงให้ขโมยต้องชดใช้มากกว่าการขโมย แกะนะนี่นี่นี่คือสิ่งที่นกเข้าใจนะเหมือนกับสมัยเนี้ยเราอาจจะเห็นว่าบางทีเอ๊ะ โทษโทษในการขโมยเอ่อของกฎหมายเราเนี่ยบางทียังยังแบบว่ายังเท่าๆกันนะคุณจะขโมยของเล็กของใหญ่คุณจะขโมยของอะไรเนี่ยโทษก็เหมือนกันแต่เราเราจะเห็นว่าบางทีเฮ้ยคนที่ถูกขโมยสิ่งที่เป็นเครื่องมือทำมาหากินของเขาเนี่ยเหมือนถ้าเกิดขโมยวัวเนี่ยถ้าเกิดเขามีวัวอยู่ตัวเดียวเนี่ยก็คือลำบากเลยนะถ้าเป็นคนยากคนจนหรือเราจะเห็นเคสแบบแบบคือ คนทำมาหากินคนยากคนจนที่เขามีรถอยู่คันเดียวใช้ในการทำมาหากินแล้วรถคันนั้นถูกขโมยไปเนี่ยเราเห็นว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทรัพย์สินคือรถที่ถูกขโมยไปนะแต่มันคือการดำเนินชีวิตของเขาการที่เขาจะทำมาหารายได้ต่างๆนะแต่กฎหมายของเรากฎหมายทั่วไปยังยังไม่ได้คิดละเอียดเท่ากับพระเจ้าเลยว่าเอ๊ะขโมยจะต้องมีโทษมากกว่าการขโมยอของอย่างอื่นที่ที่มันไม่ได้ส่งผลกระทบกับชีวิตของเขานะนี่คือความละเอียดของพระเจ้าที่ที่นกเห็นจากการที่เราอ่านพระคัมภีร์อ่านในกฎเกณฑ์กฎหมายของพระองค์นะครับข้อข้อสองเราเห็นในเรื่องของขโมยนะก็เหมือนที่แมรี่บอกนะก็เหมือนกับกฎหมายสมัยเนี้ยที่พูดถึงเรื่องของการบุกรุกยามวิกาลการเข้ามาในยามวิกาลนะฮะโทษทัณฑ์ ต่างๆก็ก็จะหนักหน่วงก็จะมากกว่านะในสมัยนั้นเราเห็นว่าถ้าขโมยเข้ามาในยามวิกาลเจ้าของก็แน่นอน สามารถเข้าป้องกันตัวได้สามารถ แต่เราเห็นว่าด้วยความว่ามันเป็นยามวิกาลอ่ะบางทีอาจจะมีการพลั้งมือไปเพราะมันความมืดเพราะว่าเพราะความกลัวเพราะอะไรก็ตามเนี่ยแล้วทำให้ขโมยนั้นตายเนี่ยเจ้าของก็ไม่ไม่ต้องรับโทษถึง โลหิตตกนะแต่ถ้าหากว่าเป็นยามกลางวันเนี่ยเนี่ย กลางวันนี่แล้วไปทำขโมยตายเนี่ยเจ้าของเองก็ต้องรับโทษตรงนั้นด้วยนะในการที่ไปทำให้เขาเขาตายนะครับก็ดูว่าเป็นการทำเกินเหตุเกินเลยไปกลางวันนี่อาจจะ มันเห็นกันชัดเจนนะหรือว่า อาจจะตะโกนเรียกคนว่าคนเขาก็อยู่กันอะไรอย่างเงี้ยนะสามารถ แต่การที่ไปทำเขาถึงตายก็ต้องก็ต้องก็ต้องจ่ายราคาก็ต้องชดใช้ในตรงนั้นนะฮะแน่นอนว่าขโมยเองก็ต้อง ชดใช้ในส่วนที่เขาทำนะทำให้เห็นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยุติธรรมนะใครผิดอย่างไรก็ต้องชดใช้ในส่วนของเขาอย่างนั้นนะแต่แต่เจ้าของแต่ว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายนึงเกินเลยไปเนี่ยเขาก็ต้องมีโทษนะนะ <coughs> นั่นคือความยุติธรรมของพระเจ้าแล้วนอกจากนี้เราเห็นถึงความละเอียดรอบคอบของพระเจ้าใช่ไหมครับเราจริงๆเราเราเห็นเรื่องความพระเจ้าสอนเราเรื่องความรับผิดชอบมาแล้วในในบทที่แล้วนะแต่บทนี้ก็ยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ก็คือการที่เรามีสัตว์เลี้ยงนะเราไม่ดูแลให้ดีนะมันไปกิน ผล ผลไม้พืชผลในในสวนของคนอื่นเนี่ยก็ต้องก็ต้องรับผิดชอบนะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยสัตว์มันไปกินเองคุณไม่กั้นคุณไม่ดูแลคุณไม่ไล่มันเองนะก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะว่าเป็นต้องเป็นความรับผิดชอบของคนที่เลี้ยงสัตว์ที่ปล่อยปละละเลยนะรวมถึงแม้แต่การกระทำที่บางทีอาจจะไม่ได้เจตนาด้วยนะในการจุดไฟนะบางทีจุดไฟ ตั้งใจจะเผาขยะแต่ว่ามัน เกิดลมมันแรงหรือเกิดมันพัดไปเราไม่ได้ทำแนวกันไฟให้ดีหรือเราจุดทิ้งไว้แล้วเราไม่ได้อยู่ดูมันแล้วมันไปลาม ไหม้ ของของคนอื่นเสียหายเนี่ยเราเห็นว่าพระเจ้าเองก็ต้องบอกว่าก็ต้องรับผิดชอบนะเพราะมันมาจากการกระทำของเราจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่เจตนานะเราแค่เผาของเราตรงนี้ก็ไม่ได้นะเราเห็นว่านี่นี่ก็เป็นเรื่องราวของความรับผิดชอบนะไม่ใช่บอกว่าเราไม่รู้ไม่เห็นนะบางทีคือจริงๆคนสมัยเนี้ยทำทำ innocent ทำไม่รู้ไม่เห็นเพื่อที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบกันกันก็เยอะทำบอกว่าเฮ้ยเราไม่รู้นะแต่จริงๆแล้ว ชัดเจนว่ามาจากความสับเพร่ามาจากการไม่ระมัดระวังไม่รอบคอบของเขาเองนะเราเห็นว่าโดยกฎของพระเจ้าโดยวิธีของความยุติธรรมของพระองค์เนี่ยถึงถึงคุณจะไม่ตั้งใจอ่ะแต่มันเป็นความสับเพร่าเป็นความประมาทของคุณคุณก็ต้องรับผิดชอบเหมือนสมัยนี้เองเราก็มีกฎหมายนะบางคนก็ไม่ได้ตั้งใจทำผิดนะแต่ว่าไปเกิดจากความประมาททำให้เกิด เหตุเนี่ยก็ต้องมีโทษของเขานะฮะ นอกจากนี้เราเห็นว่าพระเจ้ารอบคอบและพระเจ้าจริงๆพระเจ้าเล็งเห็นนะว่าว่ามนุษย์เนี่ย ในในเรื่องของกฎหมายการฝากของฝากเงินใช่ไหมครับเราก็มีการมีการคือพระองค์ก็ มีสอนทั้งในมุมของคนที่ไปฝากทั้งผู้รับฝากเลยว่าจะมีโทษแบบไหนไม่ต้องแบบไหนไม่มีโทษนะเพราะบางทีคนรับฝากบางทีเราก็คิดคือคนรับฝากจริงๆแล้วเหมือนบางที เขาไม่มาฝากมันก็ไม่มีเรื่องไงแต่พอเขามาฝากแล้วบางทีบางทีบางคนจะบอกว่าเฮ้ยเนื้อไม่ได้ <laughs> กินหนังไม่ได้ลองนั่งแต่ว่าเอากระดูกมาแขวนคอบางทีเฮ้ย เรื่องกลายเป็นเกิดปัญหาขึ้นมาทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะเราเห็นว่าพระเจ้าก็มีกฎเกณฑ์ให้นะว่าถ้าเกิดว่า ของมันถูกขโมยไปแล้วเจ้าของไม่ได้รู้ไม่เห็นเนี่ยเขาคนมารับฝากก็ไม่ได้ต้องรับผิดชอบอะไรนะเป็น คนที่ต้องรับผิดชอบก็คือขโมยนะไม่ใช่ว่าจะมาเอาผิดจะมาเอาชดใช้กับคนที่ตัวเองไปฝากเขานะแต่กลับกันนะก็ต้องพระองค์ก็เห็นแล้วล่ะว่ามนุษย์เนี่ยมันมีความมีความบาปมันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกรณีที่เอ้ยถ้าไม่ต้องรับผิดชอบนั้นความบาปมันอาจจะทำให้คิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็แกล้งว่ามันถูกขโมยไปซะแล้วเราก็เอาของเพื่อนไปซะอย่างเงี้ยมันมันมีมันเป็นไปได้ในความเป็นมนุษย์คนบาปพระเจ้าก็เลยกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้นะว่าก็ต้องนำมาพิพากษานำมาพิสูจน์กันนะนำมาต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้ากันว่าว่าเขาไม่รู้ไม่เห็นจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเขาอยู่เบื้องหลังการที่ของนี้มันสูญหายไปหรือเสียหายไปนะครับนะเราคงไม่ลงรายละเอียดกันแต่เราเห็นถ้าเราอ่านดูเราก็เห็นว่าพระเจ้านั้นลงรายละเอียดนะแล้วก็คิดอย่างรอบคอบคิดทั้งฝั่งด้านผู้ที่จะมาฝากทั้งฝั่งด้านผู้ที่รับฝากเลยนะนั่นนั่นคือสิ่งที่ สิ่งที่เราได้เห็นจากพระลักษณะของพระเจ้าในในวันนี้นะครับอ่ะมีอีกเรื่องนึงนะในเรื่องการยืมของนะข้อสิบสี่บอกว่าถ้าผู้ใดยืมสิ่งใดไปจากเพื่อนบ้านแล้วเกิดเป็นอันตรายหรือตายระหว่างที่เจ้าของไม่อยู่ผู้ยืมต้องให้ค่าชดใช้เต็ม จำตามจำนวนเป็นแน่แต่ถ้าเจ้าของอยู่ด้วยผู้ยืมไม่ต้องให้ค่าชดใช้นะถ้าเป็นของเช่าให้คิดแต่ค่าเช่าเท่านั้นนะอันนี้ก็เป็นก็เป็นหลักที่ อืมเราเห็นคือพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ ยังไงดี ก็ยุติธรรมอะนะยืมอะแต่ถึงยืมมาก็จริงนะแต่ว่ามันมัน แต่มันมันมันยังอยู่ในสายตาผู้ยืมอันนี้อย่าเปรียบเทียบยังไงดีเปรียบเทียบเหมือนกับการยืมรถดีกว่า นึกภาพนี้นะว่าว่าเป็นหลักการที่เราเอามาได้ถ้าสมมติว่าเฮ้ย เหมือนเราเราไปยืมรถใครมาเนี่ยแล้วเราไปขับแล้วเราไปชนเราไปเกิดอุบัติเหตุเราไปทำรถเขาเสียหายนะถามว่าเรา มันมันมันก็ต้องเป็นความรับผิดชอบของ คนที่ยืมใช่ไหมที่จะต้องชดใช้เนี่ยอาจจะบอกอย่างนั้นแต่ถ้าสมมติว่าเอายืมเข้ามาแล้วแต่หรือว่าแต่ว่าเจ้าของไปด้วยอ่ะเจ้าของนั่งไปด้วยกันน่ะเออนั่งไปนั่งไปด้วยกันแล้วไปชนเนี่ยถ้าถ้าจะเอาหลักข้อนี้เราเห็นว่าเฮ้ยคนที่ขับคนที่ยืมก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องชดใช้นะเพราะว่าเจ้าของก็นั่งอยู่ด้วยเจ้าของก็ไปด้วยกันเจ้าของก็กำลังใช้งานรถนั้นอยู่ด้วยนะอาจจะเป็นเป็นภาพอย่างนั้นนะฮะที่ที่นกเห็นที่นกเข้าใจว่าเฮ้ยนี่คือหลักของ หลักการในพระคัมภีร์ที่ไม่ใช่ว่าเราเราอ่านแล้วเราเอามาทำอะไรไม่ได้เลยนะเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ที่เราพบเราเจอที่เราจะเกิดในชีวิตประจำวันได้นะบางทีเราเอ๊ะเอ๊ะแล้วแล้วแบบนี้เราจะต้องทำยังไงเงี้ยเราสามารถมาดูได้ว่าถ้าจะยึดหลักความยุติธรรมของพระเจ้าพระเจ้าก็ให้หลักมาแล้วว่าแบบนี้เราก็ควรที่จะต้องชดใช้ให้เขาแต่ถ้าแบบเนี้ยก็ไม่จำเป็นหรือถ้าหรือถ้าเราแค่เราเช่าเขามาเอามีการจ่ายค่าเช่ากันแล้วเพราะฉะนั้นความเสี่ยงการเสียหายนั้นก็ก็ต้องเป็นของเจ้าของที่ยึดให้เช่าอยู่แล้วนะก็จ่ายแค่ค่าเช่านะเราเห็นว่านี่นี่คือหลักการของพระเจ้าที่จริงๆแล้วในแต่ละข้อแต่ละตอนเนี่ยเราสามารถนำมา ประยุกต์เข้ากับปัญหาหรือสิ่งที่เราจะพบเจอในแต่ละวันได้นะครับนะเห็นไหม
พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ที่สอนกฎหมายแต่ละข้อแต่ละข้อให้เราพระบิดาเจ้าข้า ให้เราเรียนรู้กฎหมายของพระองค์ ที่เราได้กระทำผิดลงไป หรือผู้หนึ่งผู้ใดได้กระทำผิดผู้ใดได้ให้เรายับยั้งชั่งใจในการที่กฎหมายของในใน กฎหมายของพระองค์ว่าเราจะมีอะไรจะเกิดขึ้นพระบิดาเจ้าข้าให้เราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับ พระวจนะของพระองค์ซึ่งพวกข้าพระองค์ได้ฟังในวันนี้ ขอให้พวกข้าพระองค์ไม่เพียงแต่รับฟังเท่านั้นแต่ขอทรงช่วยแนะนำปฏิบัติ ด้วยเพื่อให้เกิดผลในชีวิตของแต่ละคนเพราะว่าพระวจนะของพระองค์เป็นความจริงเป็นแสงสว่างขอพระองค์ทรงประทานสติกำลัง และปัญญาในการที่พวกข้าพระองค์จะนำพระวจนะของพระองค์ไปใช้ให้เกิดผล เพื่อคนติดบาปทั้งหลายจะได้กลับมาหาพระองค์ เพื่อชีวิตของ เราได้รับชีวิตใหม่จากพระองค์ และขอพระองค์ทรงจะอวยพรงานของโคหลายโคหลายพระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความรักพระองค์เป็นพระเจ้าที่พระเป็นมีพระเมตตาพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงอวยพรโคหลายด้วยเมตตาโคหลายด้วยพระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงอวยพรพวกเราทุกๆคน อวยพรน้ำมือของพวกเราทุกๆคนที่จะจับต้องสิ่งใดให้เกิดผลอย่างมากมายพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์โปรดเมตตาด้วยพระบิดาเจ้าข้า และลูกขอฝากพี่น้องทุกคนในเช้าวันใหม่นี้ในไว้ในหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอการทรงนำขอการทรงเจิมที่มาจากพระองค์ด้วยพระบิดาเจ้าข้าขอให้เรานั้นได้เดินในทางของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าที่จะไม่หลงหายไปจากพระองค์พระบิดาเจ้าข้าติดตามพระองค์ไป ลูกอธิษฐานทูลขอพระองค์ในเช้าวันใหม่นี้ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
อาเมน